ลักษณะของครูที่ดี ตามแนวคิดของนักการศึกษาไทยนะครับ ท่านบรรจงชูสกุลชาติ เป็นอดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้คำจำกัดความไว้ว่า ผู้ที่จะมีวิญญาณแห่งความเป็นครูนั้น จะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติ สิบสี่ ประการคือ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ trustworthy คือเป็นคนพูดจริงทำจริง มีความจริงใจและมีคุณธรรม สอง ต้องเป็นผู้มีมารยาท etiquette ซึ่งแสดงถึงความมีจริยธรรม วัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อนและละมุนละไม สาม ต้องเป็นผู้มีความใฝ่สูง ambition แสวงหาสิ่งที่ดีกว่าอยู่เสมอในชีวิตให้สมกับที่ได้ชื่อว่าครู เป็นผู้นำทางความคิดและวิญญาณของศิษย์ สี่ ต้องเป็นผู้เห็นเด็กนั้นมีความสำคัญ ต้องรู้จักเด็กและเข้าใจเด็กเป็นอย่างดี ห้า ต้องเป็นผู้รักษาสุขภาพอนามัย คือรักความสะอาด รักการออกกำลังกาย ดูแลร่างกายให้แข็งแรง หก ต้องเป็นผู้มีอุดมคติ ไอเดียล เป็นหลักในการดำเนินชีวิตให้ไปสู่จุดหมาย เจ็ด ต้องไม่เล่นพรรคเล่นพวก นอนพราติแซน ไม่ถือว่าคนนั้นเป็นเขา คนนี้เป็นเรา ถือว่าทุกคนเป็นพวกของเรา เราซึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน แปด ต้องร่วมกิจกรรมต่างๆเสมอ อาจจะเป็นกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นตามขนบธรรมเนียม ประเพณีและวัฒนธรรม อาจเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริม การเรียนการสอนหรือกิจกรรมเสริมหลักสูตร อาจเป็นกิจกรรมทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมอย่างใดอย่างหนึ่ง เก้า ต้องมีความรักโรงเรียน อยากให้โรงเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีความศักดิ์สิทธิ์ สิบ ต้องมีความอดทน พราเทียน อดทนต่อความทุกข์ยากลำบาก อดทนต่อคำตำหนิติเตียน อดทนต่อคำสรรเสริญเยินยอ คือไม่ลุ่มหลงละโมบ ผู้ที่มีความอดทนได้มากที่สุดเท่านั้นที่จะแสดงความเป็นมนุษย์ได้มากที่สุด ครูจึงควรเป็นบุคคลที่มีความอดทนเป็นเลิศ สิบเอ็ด ต้องเป็นผู้มีความสุจริต Integrity ผู้ที่มีความประพฤติตรงต่อเวลา ต่อหน้าที่ และต่อวิชาชีพ มีความจริงใจ ไม่มีความลำเอียง ไม่ทุจริตคดโกง ทั้งทางตรงและทางอ้อม รู้หน้าที่การงานของตนเอง ปฏิบัติตามกำลังความสามารถ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ผู้ที่จะมีความซื่อสัตย์สุจริตได้ ต้องมีคุณธรรมประจำกาย วาจา ใจ สิบสอง ต้องเป็นผู้รู้จักกอบกู้ Rehabilitation ครูที่มีวิญญาณต้องรู้จักกอบกู้ชื่อเสียง ที่เสียไปให้กลับคืนมาให้ได้ รู้จักกอบกู้อาชีพของตน และภูมิใจในอาชีพของตน สิบสาม ต้องเป็นผู้มีเชาวน์ไหวพริบ Intelligent ครูจำเป็นต้องมีเชาวน์ไหวพริบในการอบรมสั่งสอนนักเรียน เพราะครูมักพบปัญหาของเด็ก และปัญหาที่เด็กถามอย่างคาดไม่ถึงตลอดเวลา สิบสี่ ต้องเป็นผู้ร่วมงานเป็นคณะได้ ทีมเวิร์ก ต้องไม่เอาตนเองเป็นมาตรการ และมาตรฐานทั้งในการคิด การพูด และการทำงาน จะต้องเอามาตรการและมาตรฐานของส่วนรวมเป็นเกณฑ์